ซุปเปอร์มอลต์พิทักษ์โลกตอนโลกแห่งแสงสีในจอทีวี
เฮ้ย
อุ้ยสู้มาเลยอย่ายอมแพ้โอ้ยไม่นะดิ้นสิดิ้นโอ้โหลุกขึ้นมานะ
นี่พีเคดึกแล้วปิดทีวีเข้านอนได้แล้วลูก
เฮ้ยเออครับแม่อีกแป๊บเดียวอ้าวเอ๊ะข้าเป็นอะไรอะเนี่ย
หนูๆอยากเข้ามาดูมวยปล้ำชัดๆในนี้ไหมล่ะ
ผมเข้าไปได้จริงๆเหรอฮะ
อ๋อแน่นอนแล้วเธอจะติดใจ
ให้ผมเข้าไปด้วยนะครับ
อ้าวพีเคเปิดทีวีทิ้งไว้เหรอเนี่ย ไม่ไหวเลย
เฮ้ยเย้แซงไปเลยแซงเลยเย้
อย่างนี้ต้องโดนทำโทษหน่อยละแย่จริงๆเลยลูกคนนี้
ยอดไปเลย
อุ๊ยตายแล้วพีเคลูกเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงเนี่ย
แม่ครับในทีวีนี่สนุกจริงๆเลยขอผมอยู่อีกแป๊บนึงนะครับแม่
ไม่ได้นะจ๊ะลูกต้องกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
อืม
อย่าย้ายช่องหนีแม่นะพีเค พีเค พีเค ครับครับครับเดี๋ยวผมจะช่วยไปพูดกับพีเคเองครับคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
เฮ้ยพี่หมอเกิดเรื่องอีกแล้วครับพี่หมอช่วยด้วยเอาผมออกไปทีมันไล่ตามหลังมาแล้ว
พีเคทำรีโมทตกหายแล้วก็ดันเปลี่ยนช่องเป็นสารคดีสิงโตพอดี
ช่วยด้วย
งั้น
เลย
เอาผมออกไปที
ผมจัดการได้เองครับ ขอพลังมอลต์จากข้าวบาเล่และความอบอุ่นจากแสงอาทิตย์กลายเป็นซุปเปอร์มอลต์ พี่มาแล้วพีเค
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยโอ๊ยมันมาแล้วเฮ้ยฮะช่วยด้วยครับโอ๊ยโอ๊ยแย่แล้วแย่
เฮ้ย เกือบไปแล้วนะพีเค
เฮ้ย ซุปเปอร์มอลเย่รอดตายแล้ว
อืม
ไม่ยอมออกไปง่ายๆหรอกนะ
แกอีกแล้วเหรอเฮ้ย
เอาไปกิน
จะเออเหลืออีกลูกเหรอกำใดใครก่อกอบคืนไปเลย
อ่ะ อ่ะเฮ้ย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 อย่าอย่าเฮ้ยไม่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 
จรวดนี่คืนสนอง ฮึบ
แม่ครับผมขอโทษครับ
ทีหลังอย่าทำอีกนะจ๊ะ
เรื่องก็จบลงด้วยดีนะครับ
เอ๊ะพี่หมอดูนี่สิ
ไหน
เฮ้ยช่วยด้วยเจ้านาย
เจ้าปืนแกทำฉันขายได้อีกแล้วอุ้ยเห็นแล้วทุเรศลงในตาจริงๆ